อีเต้ลเกมมี่โอ้ไม่ใช่ครับ
อีเต้เกมมิ่ง
เต้ลเกมมิ่งครับมากับเชตเตอร์ เอ็ม พี สาม
อี พี สามนะฮะ วันนี้ก่อนกลับบ้านเอากันก่อนไหมนะครับ
คนเดิมครับ
ผมนิโซนครับ
ครับ
<laughs> ไม่มันต้องโซนยาวๆผมนิโซ
พอเถอะ
น
ผมนภัสพงษ์รักไทยเชตเตอร์เล่นเฟสนี้อยู่กับเบนนะ
เดี๋ยวหาสาวก่อนวันนี้หาสาวเอาใครดี
มีอยู่หนึ่งคนให้เชตเตอร์เลย
หนึ่งคนต้องแย่งกันแล้วอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องแย่งกันแล้ว ต้องแย่งกันแล้วทำไม ต้องแย่งกันแล้ว ไม่ได้ไม่ได้คนเดียว เราต้องได้ครับ
วันนี้พี่ภูมิ พี่ภูมิไปก่อนนะครับพี่ภูมิก็ก็ผ่านครับ
วันนี้ผมมาสอบตกเอ้ยผมสอบตกนะฮะ ตกแค่คะแนนเดียวเองอะเต็มสามสิบผมได้สิบเก้า
<laughs>
เต็มสามสิบผมได้สิบเก้าอีกคะแนนเดียวได้ยี่สิบ
ก็ไม่
อัลลากาโมโอเคมีอะไรอีกไหมมีอะไรจะพูดมีอะไรจะพูดกับคุณผู้ชมอีกไหม
มีครับ มีครับ
มีอะไร
คุณทายมันสิครับว่าที่นี่ที่ไหนครับ เม้นข้างล่างนะครับ
<laughs> ที่ไหนอ่ะอ๋อดูบริเวณรอบๆก็มันจะที่เดิมมาแหละที่เราเคยมาถ่ายแบบ อี พี หนึ่งกันนั้น ดูเอาไว้รอบๆ
ใครรู้จักกับปีเปอร์
นู้นมึงเอาเด็กไม่รู้เด็กนู้นเอาไหมเด็ก
ใครรู้จักปีเปอร์พลาซ่าขี้ไม่ลาดบ้างครับ
<laughs> ปีเปอร์เงียนโว้ย
ปีเปอร์
โคตรเงียนเลยปีเปอร์จับสาวไม่รู้จับไอ้นั้นมาสักกี่คนแล้วไม่รู้
จับอะไรครับ
จับ
อย่าให้พูดเลยครับ
<laughs> เอาจับแฟบเออจับ คนคนภาคใต้เขาจะเรียกว่า ดาว
<laughs> จะ
ดาว ดาว
จะจะภาคกลางอ่ะ
ประกาศก็เรียก ซัม ซัม
อีสานนะ
อีสาน yes
ถ้าภาษาพวกเราอะ
ภาษาอะไรอะ
yes
yes แล้วเหลือภาคภาคอะไรอีกภาคภาคใต้ภาคภาคกลางเลยภาคกลางก็ ปล้ำเออปล้ำปล้ำ
พอแล้วนะ
เออแค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผมเดี๋ยวเขานึกว่าผมว่าแย่งยืนคุยคนเดียว
สองร้อยควาย
<laughs> สองไงจังแม่มัน